สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ ตำนานจอมยุทธภูตถังซานทุกคนทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงข้อมูลตัวละครของฝานอี่นะครับ ความหมายชื่อของฝานอี่นะครับ คำว่าฝานแปลว่าใบเรือ คำว่าอี่แปลว่าปีก ดังนั้นชื่อฝานอี่จึงหมายถึงปีกใบเรือ หรือชนิดของนกที่มีปีกเหมือนใบเรือนะครับ ฝานอี่มีอายุ หกสิบสอง ปี เปิดตัวครั้งแรกตอนอายุ สี่สิบหก ปี ตรงกับนิยายบทที่ เก้า ในอนิเมะตอนที่ ห้า นะครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร สังกัดโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ ตำแหน่งรองผอ.ฝ่ายวิศวกรวิญญาณ สมาชิกศาลาเทพสมุทร ระดับพลังวิญญาณที่ปรากฏประมาณระดับ แปดสิบเอ็ด ในช่วงที่อายุ สี่สิบหก เป็นวิศวกรวิญญาณระดับ แปด วิญญาณยุทธไม่ปรากฏนะครับ วงแหวนวิญญาณ สองเหลือง สองม่วง สี่ดำ ฝานอี่ ชายวัยกลางคน สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร มีไหล่กว้าง สวมเสื้อผ้าเรียบๆ แขนที่แข็งแรง เผยให้เห็นกล้ามเนื้อ เหมือนหินแกรนิต เส้นบนใบหน้ามีความชัดเจน และดวงตาของเขาก็ดูหนักอึ้ง ฝานอี่มีปัญญาเลิศล้ำ และมีนิสัยค่อนข้างเข้มงวด มีบุคลิกที่แข็งแกร่ง ชอบทดลองสิ่งต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอาวุธวิญญาณ ฝานอี่เป็นอาจารย์ฝ่ายวิศวกรวิญญาณคนแรกที่มองเห็นพรสวรรค์ของฮั่วอีเฮ่า และพาฮั่วอีเฮ่าเข้าสู่โลกแห่งวิศวกรวิญญาณ ในอดีตเขาเคยช่วยสุยเหอ องค์ชายจากราชวงศ์สุริยันจันทรา ในขณะที่หลบหนีจากการล่าของมือสังหาร โดยในขณะนั้นเขาไม่รู้ฐานะที่แท้จริงของสุยเหอ หลังจากนั้นเขาพาสุยเหอกลับไปที่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ คอยฝึกฝนและเลี้ยงดูสุยเหอ และได้ตั้งชื่อใหม่ให้เขาว่าเหอไฉโถ ในเหตุการณ์น้องใหม่ ฝานอี่ได้พบกับฮั่วอีเฮ่าหลังจากที่โจอี้แนะนำให้รู้จัก เขารู้สึกประหลาดใจกับเนตรวิญญาณของฮั่วอีเฮ่า เนื่องจากเขากำลังมองหาวิญญาณจารย์ที่มีคุณสมบัติด้านพลังจิต เขาขอให้เหอไฉโถยิงปืนอาวุธวิญญาณ โดยรับการแบ่งปันจิตจากเนตรวิญญาณของฮั่วอีเฮ่า ทีแรกเขาดูผิดหวังเล็กน้อยเนื่องจากระยะและความสามารถของเนตรวิญญาณนั้นค่อนข้างแคบนะฮะ คือฝานอีไม่รู้เนาะในช่วงแรกๆว่าฮั่วอีเฮ่าเนี่ยสามารถเพิ่มขอบเขตของการแบ่งปันจิตเนาะ แต่เขาก็ต้องแปลกใจเมื่อฮั่วอีเฮ่าบอกว่ามันสามารถเพิ่มขอบเขตตามพลังวิญญาณของเขาได้ ดังนั้นฝานอีจึงขอให้ฮั่วอีเฮ่าเพิ่มระยะถึงร้อยเมตร ต่อมาเขาก็ได้สอนฮั่วอีเฮ่าในการสร้างอาวุธวิญญาณ หลังจากนั้นเขาก็หารือกับโจอี้เกี่ยวกับเรื่องศักยภาพของฮั่วอีเฮ่าและจะรับฮั่วอีเฮ่าเข้าสู่แผนกวิศวกรวิญญาณ แม้ว่าเขาจะถูกไล่ออกจากโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ก็ตาม เขาก็จะยืนกรานแบบเดิม หลังจากเหตุการณ์ประลองวิญญาณจารย์ระดับทวีป จะมีการแลกเปลี่ยนนักเรียนระหว่างโรงเรียนราชวงศ์สุริยจันทรากับโรงเรียนสื่อไหลเคอร์นะครับ ฝานอีเป็นผู้นำนักเรียนไปแลกเปลี่ยนที่โรงเรียนสุริยันจันทรานะครับ คอยเป็นพี่เลี้ยงให้กับกลุ่มของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์นะฮะ ก็คือเหอไฉโถกับฮั่วอีเฮ่าก็ไปแลกเปลี่ยนเนาะตอนนั้นน่ะ และอาจจะมีนักเรียนคนอื่นๆที่ไปด้วยกันเนาะ ฝานอีก็ต้องคอยไปดูแลนักเรียนนะฮะ เหตุการณ์ต่อมาเมื่อฮั่วอีเฮ่าขึ้นประลองที่โรงเรียนราชวงศ์สุริยันจันทรา ก็มีการประลองต่อสู้กันหลายครั้งเลยนะครับ คือผมก็ไม่ได้ติดตามอนิเมะช่วง หลังๆนะครับในนิยายเนี่ยได้ระบุว่าหลังจากฮั่วอีเฮาสู้กับถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นจีจีเฉินนี่แหละฮั่วอีเฮาได้เข้าสู่สมาธิขั้นสูงสุดนะฮะตอนนั้นต้องใช้เวลานานเลยทีเดียวเนาะฝานอีก็คอยดูแลฮั่วอีเฮาอยู่ตลอดนะครับณตอนนั้นเนาะบทบาทของฝานอีก็จะมีประมาณนี้นะครับต่อไปไทม์ไลน์ของฝานอีนะครับอายุหกปีปลุกพลังวิญญาณครั้งแรกอายุสี่สิบหกปีเปิดตัวครั้งแรกเห็นพรสวรรค์และความสามารถของฮั่วอีเฮาในเส้นทางวิศวกรวิญญาณและได้รับฮั่วอีเฮาเป็นศิษย์ระดับพลังวิญญาณอยู่ที่ระดับแปดสิบเอ็ดอายุสี่สิบเก้าปีเดินทางไปจักรวรรดิสุริยันจันทราร่วมกับฮั่วอีเฮาและเหอชัยโถในโครงการแลกเปลี่ยนโอเคครับเดี๋ยวเรามาพบกันในช่วงต่อไปช่วงตอบคอมเมนต์สำหรับคอมเมนต์ที่จะนำมาตอบในคลิปนี้จะเป็นคอมเมนต์จากคลิปข้อมูลตัวละครของเสวียตี้นะครับมาที่คอมเมนต์แรกเจ้าผู้ครองพิภพนี่ถือว่าเป็นตำแหน่งเทพหรือเปล่าหรือไม่ใช่ครับมันดูดูไปแล้วมันก็เหมือนตำแหน่งเทพนะเพราะว่าเหมือนกับว่าเจ้าผู้ครองพิภพของโลกนั้นๆน่ะก็ได้รับพลังศรัทธาจากสิ่งมีชีวิตของโลกนั้นๆด้วยอะไรประมาณนี้ครับสามารถควบคุมโลกที่ตัวเองเป็นเจ้าผู้ครองพิภพอะไรอย่างเงี้ยแต่ข้อดีของโลกที่มีแดนเทพคือเจ้าผู้ครองพิภพสามารถขึ้นไปยังแดนเทพได้นะฮะอย่างเช่นถังเฮาเป็นต้นเนาะขีดจำกัดพลังอะไรต่างๆก็อาจจะเหนือกว่าเจ้าผู้ครองพิภพที่ไม่มีแดนเทพดูแลนะฮะคอมเมนต์ต่อไปสามารถสร้างวิญญาณยุทธขึ้นมาเองได้ไหมครับพี่จริงๆมันก็ถือว่าสร้างได้นะฮะผมไม่ทราบว่าในอนิเมะเนี่ยได้ระบุหรือเปล่าว่าจิงหงเฉินเนี่ยประมูลเทพีหิมะไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในนิยายเนี่ยเขาระบุว่าการที่จิงหงเฉินประมูลตัวอ่อนของเทพีหิมะไปเนี่ยเพื่อที่จะไปสร้างวิญญาณยุทธคู่ฮะเหมือนกับว่าเขามีวิทยาการในการทำให้ตัวอ่อนสัตว์วิญญาณเนี่ยเป็นวิญญาณยุทธของมนุษย์ได้นะฮะคอมเมนต์ต่อไปนะครับคิดยังไงกับการเปลี่ยนแปลงบทเอาอีไหลเคอร์ซือขึ้นแดนเทพน่าจะเตรียมกำลังพลถล่มแดนเทพหรือเปล่าก็ไม่ขนาดนั้นหรอกครับคือเราก็จะไม่ได้เห็นอีไหลเคอร์ซือในภาค สองจุดห้า หรอกฮะหรืออนิเมะเขาจะให้เราเห็นก็อันนี้ไม่ทราบนะแต่ด้วยความนิยมของตัวละครเนี่ยค่อนข้างสูงนะฮะผมคิดว่าทีมผู้สร้างอนิเมะก็แบบเสียดายอ่ะก็เลยเออเอาถังซานมารับแล้วกันอะไรประมาณเนี้ยคอมเมนต์ต่อไปอยากรู้ว่าวิญญาณยุทธแปรผันที่ลูกเกิดมาจะมีวิญญาณยุทธแปรผันด้วยไหมอันนี้มันก็แล้วแต่กรณีนะครับแต่โดยส่วนมากแล้วสมมุติว่าพ่อแม่มีวิญญาณยุทธแปรผันใช่ไหมฮะลูกออกมาเนี่ยวิญญาณยุทธจะคล้ายๆพ่อแม่ฮะก็คือแปรผันตามของพ่อแม่ฮะก็คือไม่ใช่ต้นฉบับของวิญญาณยุทธนั้นๆนะฮะอย่างอาจารย์ใหญ่อี้เสี่ยวกังที่วิญญาณยุทธแปรผันใช่ไหมครับในรุ่นต่อๆมาในรุ่นของมู่เอินแล้วก็เป้ยเป้ยก็เป็นวิญญาณยุทธแปรผันที่ตามแบบของอี้เสี่ยวกังอีกทีหนึ่งฮะคอมเมนต์ต่อไปพี่ครับถังซานแกล้งอีเห้าหนักจังในภาคสองก็ธรรมดาแหละครับคือแบบก็เป็นพ่อตาห่วงลูกสาวอะไรประมาณนี้ก็ต้องจัดหนักไว้ก่อนก่อนที่มันจะเก่งนะฮะก็ต้องแบบนั้นอยู่แล้วขณะตอนที่ฮั่วอีเห้าขึ้นไปแดนเทพใหม่ๆก็ยังโดนถังซานรับน้องนะฮะหรือว่าในช่วงต่างๆเนี่ยก็จะมีการบรรยายนะฮะประมาณช่วงภาค สองจุดห้า หรือภาค สามจุดห้า เนี่ยก็คือถังซานไปทุบตีฮั่วอีเห้าอยู่ตลอดคือเขาว่ามาอย่างนี้นะฮะคอมเมนต์ต่อไป เอาไปรวมกับเทพอารมณ์มันคนละอันกันครับก็มันก็คืออย่างนี้ครับมันคนละอันกับตำแหน่งเทพของฮั่วอีเฮาแหละก็คืออารมณ์ความโศกเศร้าเนี่ยเป็นตำแหน่งเทพของเสวียตี้ฮะคอมเมนต์ต่อไปผมชอบช่วงตอบคอมเมนต์นี่แหละได้รู้อะไรที่ไม่เคยรู้อยากให้มีสัก สิบห้าถึงยี่สิบ คอมเมนต์สนุกมากๆครับบางทีถ้ามีคอมเมนต์สักห้าสิบหรือว่าถึงร้อยคอมเมนต์เนี่ยสามารถมีตอบคำถามยี่สิบคอมเมนต์ได้นะฮะเพราะว่าช่วงนี้บางคลิปอะคอมเมนต์ยังไม่ถึงยี่สิบเลยอะไรประมาณเนี้ยฮะคอมเมนต์ต่อไปจักรพรรดิห้วงลึกกับอี้ไหลเคอร์ซืออยู่ในระดับเดียวกันไหมครับอยู่คนละระดับกันเลยนะครับคืออี้ไหลเคอร์ซือเนี่ยอยู่ในระดับประมาณหนึ่งร้อยนะครับในช่วงภาคสองในช่วงที่อยู่ในเรื่องผนึกเทพบัลลังก์ราชันเนี่ยจะอยู่ในระดับเก้าสิบเก้ากึ่งเทพเนาะจักรพรรดิห้วงลึกเนี่ยอยู่ในระดับประมาณหนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบนะถ้าผมจำไม่ผิดคืออีไหลเคอร์ซื่อนี่อยู่คนละระดับกับจักรพรรดิห้วงลึกเลยฮะคอมเมนต์ต่อไปอาวุธเทพตรีศูนย์ทำไมตอนเทพสมุทรอยู่แดนเทพอาวุธถึงอยู่บนโลกให้ถังซานสืบทอดพอถังซานได้เป็นเทพทำไมอาวุธอยู่กับถังซานไม่ไปอยู่บนโลกเหมือนตอนถังซานสืบทอดเพราะถังซานก็อยากได้ผู้สืบทอดเหมือนกันคืออย่างนี้ครับถังซานไม่ได้มีผู้ทำพิธีอะครับไม่ได้สร้างเกาะเทพสมุทรขึ้นมามีผู้ทดสอบมีอะไรเหมือนกับเทพสมุทรรุ่นแรกฮะคือถังซานถ้าจะรับผู้สืบทอดเนี่ยแกจะลงมาทดสอบเองเลยฮะคือแกว่างมากฮะไม่เหมือนเทพสมุทรรุ่นแรกเนาะคอมเมนต์ต่อไปตบะ เจ็ดแสน ปีเทียบเท่าเก้าสิบเก้าเลยเหรอเพราะถ้าอิงจากคำพูดของปวดไส้ซีภาคแรกที่พูดว่าราชาวานปีศาจที่อายุ เก้าแสน ปีบวกยังพูดว่าตัวเองก็ยังไม่มั่นใจว่าจะชนะดังนั้นถ้ามีพลังพอๆกับเก้าสิบเก้าก็ควรจะมีตบะตั้งแต่ เก้าแสน ปีบวกหรือเปล่าอันนี้ความแข็งแกร่งในการต่อสู้กับระดับตบะบำเพ็ญเพียรเนี่ยมันคนละส่วนกันฮะสัตว์วิญญาณจะไม่เหมือนมนุษย์ครับสัตว์วิญญาณบางตัวมีตบะที่สูงมากฮะแต่พลังการต่อสู้ไม่เก่งก็เยอะฮะเช่นพวกเทียนเมิ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าเสวียตี้เนี่ยพลังการต่อสู้อยู่ในระดับเก้าสิบเก้าไหมผมคิดว่าถึงครับเพราะว่าระดับเก้าสิบเก้าเนี่ยก็แบ่งย่อยไปอีกนะครับว่าระดับเสมือนเทพระดับอะไรเงี้ยสูงสุดคือระดับกึ่งเทพผมคาดว่าราชาวานปีศาจห้วงลึกเนี่ยเข้าสู่ระดับกึ่งเทพแล้วฮะแต่ว่าเสวียตี้เนี่ยอาจจะอยู่ระดับเก้าสิบเก้าแต่ว่ายังไม่ถึงกึ่งเทพอะไรเงี้ยก็จะประมาณนี้นะครับเพราะว่าในช่วงภาคแรกกับภาคสองเนี่ยเขาไม่ได้เปิดเผยนะครับว่าระดับเก้าสิบเก้ามันยังแบ่งขั้นกันอีกทีหนึ่งเนาะโอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับช่วงตอบคอมเมนต์และข้อมูลตัวละครของฝานอีนะครับถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ